อาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างครับกัน
ก็ไม่ค่อยเจ็บนะก็
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
ใช่ครับดีขึ้นครับ
ความฟิตกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ถามพี่ปี พี่ปีรู้
แต่ยูก็ซ้อมกับทีมได้เยอะขึ้นแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ เมื่อกี้ก็ขึ้น small size ก็โอเคละ
อ่า
อืม
หน่อยนิดหน่อย
อืม ดีขึ้นแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราดูการซ้อม ทำไมต้องซ้อมเอง เรียกความมั่นใจอ่ะ
ครับใช่ครับ
อืม โอเค
นานแล้วไม่มี
นานแล้วไม่ได้ยิงประตู
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ small size อยู่ก็เกือบปกติแล้วนะ
ก็โอเคครับ พี่รู้สึกยังไง
<laughs> โอเคนะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ปะทะหนักไง
ใช่ครับ
จริงๆ ถ้าเกิดเล็กแรกเนี่ย การลงเล่นสัก5 นาทีได้นะ
อยากเล่นนะ
<laughs> อยากเล่นใช่ไหม
เล่นนะครับ
เออ พี่เชื่อเพราะเวลาเกณฑ์กันเห็นทีมชาติ เก็บตัวซ้อมเล่นทัวร์นาเมนต์ทีมชาติกันก็อยากอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เออพี่เชื่อ เมื่อกี้กันบอกว่าถ้าจะถามความฟิตให้มาเช็คที่โค้ชพี <laughs> ว่าความฟิตของกันถึงเลเวลไหนละ
ก็จะพูดถึงเป็น level ไม่ได้ครับ แต่ว่าจะพูดว่าในช่วง
อ่าฮะ
2 สัปดาห์นี้กันดีขึ้นมากในเรื่องของส
อืม อืม
ภาพความฟิตสภาพของกล้ามเนื้อก็ เรามี target อยู่แต่อาจจะไม่ได้บอกไปก็คืออยากจะให้รอติดตามดูครับ
อืม
แต่ว่าก็น่าจะเป็นข่าวดีเพราะว่าแนวโน้มของน้องดีขึ้นมากในเรื่องของทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพความฟิต
กล้ามเนื้อต้นขาด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ ดีขึ้นมากครับ
เราจะเห็นว่าปล่อยให้เขาเล่น small size ได้แล้ว
ก็เป็นบาง part ครับแต่ว่าเราก็ยังไม่อาจจะ
อ่า
push เข้าไปมากแต่ว่าอันไหนที่เราคิดว่าเราจะส่งเขาไปจอยได้เราก็จะให้จอยไปแต่ว่าเราก็ต้องพยายามสื่อสารกันตลอดจอยกันตลอดเอ้ยคุยกันตลอดว่าสภาพน้องเป็นยังไง
อ่า อืม
แต่ว่าเราก็
อ่า
มี target ของเราอยู่แล้วก็มีกระบวนการของเราอยู่ที่เรา ในการรักษาของ
แต่เท่าที่เห็นก็คือยังคงต้องไปฟิตเนสอยู่
ตอนนี้ไปทุกวันครับ ก็คือสำหรับน้องกันเนี่ยก็แทบจะ
อ่า
7 วันเนี่ยแทบจะ2มื้อทุกวันเลย
อืม
เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
ครับ แล้วก็ยังอยู่กับทางทีมแพทย์หมอวินอยู่
ใช่ครับ ก็รักษาแทบจะเหมือน3มื้อครับรักษาเข้ายิมแล้วก็มากับสนามแล้วตอนนี้
แล้ว อ่า แล้วก็มาฝึกซ้อม
ใช่
เหลืออีกนิดหนึ่งคือขึ้นเกม
ใช่ครับ
แบบ 11-11 ยังนะฮะ แต่ยัง small size เล่นไปแล้วอืม
ใช่ครับ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่ง
อืม
ก็ยังไม่อยากใจร้อน ครับ
อ่า แม้แต่เจ้าตัวจะใจร้อนแล้วก็ตามที
ใช่เจ้าตัวใจร้อนคิดว่าได้แล้ว
แต่ว่าสตาฟต้องเบรก
แต่ก็
ต้องเบรกด้วย
ต้องพยายามเบรกไว้ก่อนเพราะบอกว่าอีกนิดเดียวใจเย็นก่อน
ครับ
ครับ
โอเค อืมนี่อยู่อยากกินกาแฟเหรอ?